สวัสดีครับพบกับผม MaxFinalLove อีกแล้วนะครับผมไปเที่ยว อี พี แปด ครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม เราก็มาที่พักที่ Balihai Bay Residence นะครับ ก็จะมีพนักงานมาต้อนรับนะครับผม โอ้โห พนักงานคุณภาพครับ บริการเยี่ยงญาติมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่ทำงานที่บริหารนะครับ หรือว่าพี่วินที่อยู่หน้าโรงแรมด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ มาเช็คอินก่อนนะครับ แต่ว่าเขาให้เช็คอินตอนบ่ายสองครับ ก็เลยหาที่กินข้าวก่อน เราก็มาร้าน The Sky Gallery นะครับ โอ้วิวดีมากเลยครับผม มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ มีโซนถ่ายรูปด้วย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขายบรรยากาศครับผม ชายหาดข้างล่างก็ลงไปได้นะครับ มันมีทางให้ลงอยู่นะครับ ใครจะลงไปถ่ายรูปอะไรก็ได้หมดเลย นี่ น่ารักจริงๆ อันนี้ผมสั่งโกโก้ปั่นไปนะครับ แฟนผมก็สั่ง Blue Sky Gallery Coffee ครับผม อรออะไรครับ เราก็โซยครับ มา เรียบร้อย ถือว่าได้มาพักผ่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสลัดกรีนอกไก่นะครับ ดูครับ โอ้โห วิวโคตรดี เน่ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดต้มยำครับ อย่าลืมล้างมือกันนะครับ อ่ะล้างมือเสร็จก็โซยครับตอนนี้ อืม อันนี้เราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับผม โอ้ตั้งแต่ขึ้นลิฟต์มาก็ประทับใจครับผม โอ้โหเขา safety มากเลย ต้องใช้บัตรติ๊ดๆด้วย แล้วก็ถึงจะเลือกชั้นนะครับ อ่าเราก็มาพักห้อง สี่สองศูนย์ นะครับผม อ่ามาดูวิวกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ โอ้โห กว้างมากเลยครับ แน่ โอ้โห มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัวพร้อม โอ้โห เห็นเตียงนอนด้วย โอ้โห โคตรเท่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำอีกที เนี่ยเขาเขาจะแบ่งโซนกันครับ นี่ อันนี้อาบน้ำได้ เนี่ยครับเขาจะมีประตูกั้น เนี่ยฮะ โอ้ อย่างเจ๋ง อ่า นี่ก็เป็นเตียงนอนครับ อ่า เห็น เห็นห้องน้ำด้วย <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว ข้างนอกครับ เป็นวิวภูเขานะครับ อันนี้ก็อ่างจากุชิ โอ้โห นะ อันนี้มีทีวีด้วยครับ นี่ มีโซฟาด้วย นี่ ชุดชงกาแฟก็มีครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง โอ้ เป็นทะเลครับ เราก็ได้เป็นมุมแต่งนงแต่งหน้าแต่งตัวนะครับ นี่มี Safe ด้วยครับ มีรองเท้า โอ้โห แล้วก็มีชุดคลุมด้วยครับ เนี่ย พร้อมชุดคลุม โอ้ อย่างเจ๋ง นึกว่าเป็นดารา อ่า แล้วพอตกดึกครับ เราก็สั่งอาหารจากข้างนอกมานะ ก็จะมีหอยแครงครับ คอหมูย่าง แล้วก็ยำปูม้าครับ เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับ แล้วเราก็โซยครับ ไม่ต้องรออะไรครับ ไม่ต้องรอแล้วกินกันเลย โอ้ แฟนผมดูอร่อยมากครับ อันนี้ก็พอตอนเช้านะครับผม อันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ โอ้โห วิวข้างนอกก็จะสวยมากนะฮะ โอ้โห นี่ดูวิว สวยจริงๆ ตื่นมานี่อิ่มเอมหัวใจเหลือเกิน นี่จะเป็นเซตอาหารเช้าครับ มีสามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่างวันได้นะครับ ต้องไปบอกที่ล็อบบี้ อันนี้ก็จะมีแตงโมกับมะละกอครับ อันนี้ก็เครื่องปรุงครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวต้มหมูครับ ชาครับ สลัดผักครับผม อันนี้ก็เป็นอเมริกาโน่ครับผม อันนี้ขนมปังครับ อันนี้ก็เป็นออมเล็ตครับ อันนี้ข้าวผัดไข่ ออมเล็ตที่มีขนมปังอยู่ข้างล่างครับจำไม่ได้เรียกว่าอะไร น้ำสลัดครีมกับ Thousand Island ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม อ่า แล้วก็ทำอะไรครับ สวยครับ โอ้ แฟนผม confirm ว่ากาแฟเขาอร่อยจีจี นะครับ ก็เราก็มาจิบชาตรงวิวภูเขาครับผม แล้วเราก็ไปเที่ยวที่หาดพัทยากันครับ โอ้โห นะครับ ว้าย อันนี้ตึกร้าง <laughs> ถือว่าเงียบเหงาพอสมควรนะครับผม เราก็มาถ่ายรูปกันครับ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวคนดูอิจฉา ตอนเที่ยงเราก็มา Chocolate Factory นะครับผม ก็จะอยู่ข้างๆร้าน The Sky Gallery ของเมื่อวานนะฮะ ได้ที่นั่งปุ๊บครับ ก็เจอพนักงานต้อนรับครับ <laughs> เป็นกระรอก เออล้อเล่นครับ ก็น้องก็อยู่บนต้นไม้แถวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นวิว นี่ฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านครับ นี่เจ้ากระรอก เนี่ยได้ของกินออกไปแล้ว เหมือนมาต้อนรับเลย นะครับกำลังกิน อะไรอ่ะ กินเปลือกแตงโมครับผม โอ้โห กินใหญ่เลย นะ โอ้โห ดูน้องนี่ครับ โอ้นอน ดูสิ อ่า นี่ก็เป็นมอคค่ามาก่อนเพื่อนเลยนะครับผม อันนี้จะเป็น chocolate snowflake ครับผม ไอ้ที่แท่งๆดำๆพี่เขาบอกว่าหมด อันนี้ผมก็ไม่เคยกินครับ น้ำไอ้ที่ผมจะราดนะมันก็อุ่นๆนะเป็น chocolate เหมือนกัน เทไปครับ ไม่รู้กินถูกหรือเปล่า <laughs> ก็ลองดู แล้วก็เห็นฟองครับเอ้ย มันเกิดฟองอะไรวะ นี่ครับดูสิฮะ โอ้ ลองกินดู อืม ก็ยังอร่อยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นพิซซ่าล็อกเก็ตครับ โอ้โหโซยกันใหญ่ เดี๋ยวผมต้อง เกือบลืมครับ ล้างแอลกอฮอล์ก่อนนะฮะ อุ๊ย ลืมเอาแก้วออก บังพิซซ่าหมดเลย อยากปรุงก็ปรุงครับ เครื่องปรุงเพียบเลย อันนี้ก็เป็นกุ้งกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็เป็น In the Garden นะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าบูกาลาโซครับผม รสชาติมันก็จะซ่าๆหน่อยนะครับผม อุ้ย แต่ก็อร่อยนะ และแฟนผมก็บอกว่าให้คน เนี่ยคนก่อนครับ แล้วรสชาติมันก็ หวานขึ้นมาทันที โอ้โห แฟนผมว่าอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นสลัดแตงโมครับ มีน้ำจิ้มด้วย ผมก็กินชีสก่อนเลยครับ โอ้ยขบเค็มเค็มเค็ม แต่เอาชีสจิ้มก็อร่อยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สลัดแตงโมก็จิ้มแล้วก็อร่อยดีครับ ถือว่าเข้ากันเลย และน้องก็มาอีกแล้วครับ นอน น้องมาหาของกินอีกแล้ว นี่ครับ นี่ เอาส้มให้ เอา ไม่เอาเว้ย เอามาแล้ว วางไว้เอาเฉย เอาไปแล้ววิ่งขึ้นไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ขึ้นไปอย่างไว สวยเลยครับ นี่น้องก็คงหิวน่าดู เนี่ยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ โอ้โห แล้วก็มาหาใหม่ เนี่ย เอานิ้วให้ดม กินไม่ได้นะ ไปแล้ว <laughs> นะครับ ให้ดมนิ้ว กินไม่ได้ ไปดีกว่า เนี่ยพอกินเสร็จครับ นิ่งเลย คงหลับแหละ อย่างเงี้ย <laughs> อันนี้เราก็มาลงอ่างจากุชี่กันนะครับผม มาเป่าฟองกันนะฮะโอ้โหฟองเต็มเลย อะบูนี่ฮะโอ้โห อ่ะอ่างมันกว้างมากเลยครับ พอตกเย็นนะครับโอ้โหฝนตกด้วย เราก็สั่งอาหารมาต้มแซ่บเอ็นแก้วส้มตีนวัวโคขุนพลยังคำแล้วก็หอยแครงตัวเริ่มแล้วก็ กุ้งนึ่งครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูทอดครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้หมูยอครับได้ฟรียังไงก็ไม่รู้ อันนี้เราก็สั่งมาจากข้างนอกนะครับแล้วก็ซวยกันเลยฮะ แต่ข้าวที่โรงแรมก็มีนะครับ สั่งได้สั่งได้อันนี้ผมอยากลองว่าอาหารพื้นที่จะเป็นยังไง อันนี้ก็เช้าแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับข้าวเช้าเราก็มาเลนนะฮะ เนี่ยครับก็เหมือนเดิม แต่เหมือนจะไม่มีซอสนะ แล้วเราก็เช็คเอาท์ครับ ครับรอรถมารับครับ แล้วเราก็กลับแล้วบ๊ายบาย